โอ้ย โอ้ยโอ้ยสูกูก็มาฝันอย่างซี่ โอ้ยจากมุ้ยงามโอ้ย นอนสับหัวแรงโอ้ย โอ้ยไก่ก็ยังไม่ได้กินข้าวไปนี่โอ้ยตายตายตาย โอ้ยหาแม่ก็เด้อลูกเอ้ย โอ้ย ไก่ก็ยังไม่ได้กินข้าวไปนี่แดดก็จะเป็นฮ้อนโอ้ยล่ะเอ้ย เป็นไงฮ้อนแดดบ่ฮื้อนี่เฮ้อฮ้อนจังคนบอมคือฮ้อนแท้ โอ้ยอ้าวกินกินกินแม่ขอโทษหลายๆลูกเด้อแม่ขอโทษหลายๆแม่ตื่นสวยแม่นอนสับหัวแรงเอออากินกินกินโอ้ยจะเป็นฮ้อนจะเป็นฮ้อนอืมอืมโอ้ย งัวก็ยังไม่ได้กินหญ้าไปนี่ หาแม่คนเด้อลูกเอ้ยอีเขียวอีดำเอ้ยอีแหล่เอ้ย แบบนึงเด้อ
มีดอก
โอ้ย ไม่อยากนี่ล่ะมา
มีดอก โอ๊ยอะไรเนี่ย
ตายตายตาย
มีดอกไม้
โอ้ย หยาโอ้ยกี่ก็มากี่เป็นกองใหญ่ของนี่
มีดอก มีดอก มีดอก
โอ้ยจะเป็น
มีดอก มีดอกเอ้า
โอ้ยมาห้อยอยู่เหตุการณ์เหตุงานอยู่เนี่ยห้อยเหตุเรียกอยู่ โอ้ยนี่มามาถึงตัวงามเลยนี่คุณป้าเหตุการณ์งานอยู่
เฮ้ยจะไม่แห้งเดี๋ยววะ
อีหามก่อน มึงเล่นอย่างพี่เลี้ยง
เห็นดาบ
มึงเล่นอย่างพี่เลี้ยง อีหาม เด็กน้อยพี่เลนมึงเห็นอีหยังก็นี่ห่วย อีกระเทยลวง อุ้ยปวก ฮะ มึงคือว่าปฏิเสธกับไปรถบรรลุนฮะจะเอาเงินทางไหนมาเฮ็ดลงทุน นับเงินยายอ่อยที่มึงยืมกับเจ้ามาน่ะก็ยังไม่เป็นยาให้เขาอยู่ให้อีบอลลูน
โอ้ยกระจายกันออกอะไรเอดอกมันมาพี่เอง
ซอย ซอยจังไดเขาแต่ละมื้อก็ยังหากินบ่ได้อยู่ ฮะหาเศร้ากินคำอยู่เนี่ยหากินบ่งุ่มปากเสียเงินมาทางใด เขาก็ยังบ่มีกินอุ้ยมึงมาเบิ่งเจ้าของเนี่ยมึงเฮ็ดหมอลำนี่จะต้องเฮ็ดอย่างแบบอลังการงานสร้างจะต้องมีเงินลงทุนบ่แม่จะไปเฮ็ดหมอลำธรรมดาโคเลเนี่ยบ่ได้เด้อเสียชื่อเสียงบ่ได้เฮ็ดจังไดก็บ่ได้มึงมากไรบอกเขาดูถูกให้มึงน่ะขอให้มึงฝ่ายมึงอยู่ว่าเป็นกระเทยโง่กระเทยซัวกระเทยบ่มีการศึกษา มากไรบ่
ให้บ่ซอยเนี่ยก็หกปากกระเทยเถ่าเอ้ย
มึงว่าไงพ่อมึงกลับมาดิไอ้ห่ามึง ห่ามึง ย นี่กูเห็นหน้าที่เด็กเฮ้ยมันไม่ใช่
กระเทยเฒ่า